สวัสดีค่ะ เก็บชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saranya Thaemphudsa นะคะ ยิ่งไทยในสวีเดน มาแล้วมาแล้วค่ะ มาพร้อมกับหิมะเห็นไหมคะ โอ้ยหิมะยังตกอยู่เลย ว่าจะ หิมะยังไม่ละลายนะคะ แล้วก็ยังตกอยู่เลย หิมะตกเห็นไหมคะ โอ้ยที่นี่รู้เรียวสวีเดน อ่า ว่าจะออกมาเก็บของนะคะ ไปไปมามาหิมะตกเนี่ย ขึ้นไลน์แล้วก็ หิมะยังตก หิมะยังตก Hello everybody welcome to me and looking snow coming now โอ้ย หิมะนะคะ ไลฟ์ขอโทษนะคะ ไลฟ์ไม่เป็นเวลาเวลา อ่าสวัสดีหนึ่งท่านนะคะ สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว ชมหิมะตก บ้านนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ โอ้โห จะออกมาเก็บของนะคะ ไปไปมาหิมะตก อ่าขอบพระคุณค่ะ กำลังใจ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวขอตั้งจะเก็บของนะคะ อุ้ย เอ้า <laughs> ตกลงไปนู้นแล้ว <laughs> สวัสดีสองท่านค่ะ โอ้ย โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ อ่า คุณวีโว เคพี สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ดูดูนะคะ <coughs> วัน เมื่อวานนี้นะคะ เอ่อ ตู้เย็นเสียค่ะ เลยเอา โชคดีนะคะ ที่หิมะมันยังอยู่เนาะ นี่นะคะ เราก็เลยพากันเอา เอ่อ อาหารนะคะ ใส่ เอ่อ ถังเนาะ แล้วก็มาแช่ไว้นี่นะคะ <laughs> เนี่ยรอย ซื้อใหม่แล้วนะคะ ซื้อ ก็ โชคดี อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ซื้อ ตู้เย็น ตู้เย็นใหม่นะคะ ยังไม่ได้เก็บเลยว่าจะไปเก็บเศษเอ่อขยะ นี่นะคะ ขอบพระคุณนะคะ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวขอ อนุญาตขึ้นไลฟ์โอ้ยหิมะตกนะคะ เนี่ย ผ่านไปเมื่อกี้นี้ โอ้ย พฤษภาแล้วอ่ะ อ้ามาแล้วค่ะ พฤษภาแล้วหิมะยังตกอยู่เลย โอ้ยตายแล้วตายแล้วสวีเดนเมื่อไหร่จะมีหน้าร้อนกับเขา ปีนี้จะมีหน้าร้อนหรือเปล่าเอ่ย โอ้ยโอ้ยตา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 ย โอ้ย ชีวิตเมืองหนาวนะคะ ขอบพระคุณกำลังใจอบอุ่นนะคะ ที่ให้มา สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณนะคะ หิมะก็ตกแล้วก็หิมะยังไม่ละลายเลย โอ้โห สุดยอดนะคะ นี่ถ้าถ้าถ้าไม่ตากทิ้งนะคะ มันมันไม่ละลายเลยนะคะ สุดยอดเลย อันนี้ก็ <laughs> รถก็ยังวิ่งทำงานนะคะโอ้โห สุดยอดเลย ขอไปเอาถุงมือแป๊บหนึ่งนะ ดูสิคะ หิมะลงมาเฉยเลยอ่ะ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว ใส่ต้องได้เอาเสื้อกันหนาวมาใส่อีกรอบแล้วนะคะ <laughs> อ้าอย่าเฝ้านี้ ต้องได้ใส่เสื้อกันหนาวอีกรอบแล้วค่ะ โอ้ ตายแล้ว ชีวิตเมืองหนาวนะคะ อืม ไม่รู้จะหนาวไปถึงไหน ไม่รู้เขาจะหนาวไปถึงไหน อ่า สวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยว พระอาทิตย์ขึ้นไม่ได้เลย มาเร็ว มาเร็ว ถ้าไม่ตากทิ้งก็ โอ้โห มันแข็งด้วยนะคะเนี่ย มันเป็นน้ำแข็งแล้วอะ ลูเลียวสวีเดน <laughs> มันแข็งมากค่ะ ต้อง ไม่รู้จะเอาไปทิ้งไหนแหละ ต้องทิ้งแถวนี้นะคะ โอ้โห อันนี้รถ อันนี้รถ เอ่อ จะใส่ เอ่อ อ่า สวัสดีขอบคุณค่ะ อันนี้จริงๆรถ รถใส่หญ้านะคะ ขอบพระคุณค่ะ อันนี้รถ ใส่หญ้าเนาะ เอ่อ เขาเรียกรถเข็น เราเข็น เราเข็นหิมะนะคะ ถ้าไม่เอาทิ้งอย่างนี้มันก็ไม่หายนะคะ เห็นไหม ถ้าไม่เอาทิ้งก็ไม่หาย ขอบพระคุณกำลังใจอบอุ่นที่ให้มา โอ้ ไอเราก็อยาก ร้อนแย่แล้วนะคะ ทางเมืองไทยมาเด้อ มาเด้อค่ะ มาทางนี้เด้อ ร้อนร้อนก็มาทางนี้นะคะ หิมะยังไม่ ยังตก ยังตกอยู่เลยอ่ะ ใครจะ นี่อย่างเราไม่มีแล้วนะคะ ทางนี้หิมะตก โอ้ย อากาศบวกแค่ สามองศาเองนะคะ หิมะ ปุ๊บเหมือนลูกเห็บอะเมื่อกี้เนี่ย ถ้าไม่ตักนี่ก็ไม่ไม่หมดจริงๆนะคะรอให้หมดเองไม่หมด <laughs> รอให้หมดเองไม่หมดเลยนะคะเนี่ย ต้องเอาเสื้อกันหนาวมาใส่อีกรอบแล้ว ทิ้งตรงนี้แล้วกัน โอ้ไม่ไหวอะค่ะ จริงๆแล้วก็จะออกมาเก็บของนะคะ เก็บขยะ <laughs> อ่าสวัสดีค่ะ ใครเอ่ย สวัสดีนะคะ สิทธิ์ สิทธิ์ชูวัฒน์ตักเอา ไปทิ้งไหนเหรอคะ เหรอ อ่า นี่นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะให้ชม ขอบพระคุณ อุ้ย เอาตกไปอีกแล้ว <laughs> นี่ค่ะ เอามาทิ้งแถวแถวนี้แหละ ให้มันละลายนะคะ เออ <laughs> โอ้ ชีวิต เอามาทิ้งตรงนี้เองนะคะ โอ้ย ทิ้งให้มันละลาย เพราะว่าถ้ามันเจอก้อนหินร้อนๆแล้วมันก็ละลายเร็วนะคะ ตรง ตรงนี้มัน นี่ รอให้มันดูสิคะ รอให้มันละลาย เองนะ ไม่ไปไหนเลย เพราะว่าอากาศมันไม่ร้อนนะคะ แดดส่องไม่ได้ด้วยตรงนี้ เจอ เอ่อ เจอแบบว่า อะไรนะร่มของต้นไม้นะคะต้นไม้เยอะตรงนี้ แล้วอากาศก็ ไม่ค่อยร้อนนะคะ นี่แหละอุ้ย ว่าจะออกมาเก็บ อุ้ย อุ๊ จะออกมาเก็บของเก็บของเพราะว่า พอพอถ้าตรงที่บริเวณบ้านนะคะนี่หญ้าก็อยากจะขึ้นแย่แล้ว พอบริเวณบ้านนี่นะคะนี่ก็เอามาทิ้ง ข้างนี่นะคะเอามาทิ้ง เดี๋ยวนะคะนี่เอามาทิ้งตรงนี้นะคะ อันนี้ก้อนใหญ่เนาะ ก็ให้มันหนีจากหน้าบ้านนิดหนึ่งนะคะ ก็ให้มันหนีจากหน้าบ้านเพราะว่าไม่งั้นแล้วก็ มันก็ยังหนาวเย็นอยู่ค่ะจริงๆแล้ว เขาก็พากันแบบว่า ทุบ มันเนาะ เอามีรถแท็กเตอร์ก็แท็กเตอร์เกตๆให้มันออก อย่างสรัญญาก็ตักให้มันออกจาก ระเบียงบ้านนะคะแล้วก็ แล้วก็เอ่ออะไรนะให้มันละลายนะคะ นี่นะคะตรงนี้เอ่อ ที่ เอ่อหมาป่ามาเมื่อเช้านี้นะคะนี่ มาจากป่านี้นะคะ อุ้ย <laughs> มาจากป่านี้ แป๊บหนึ่ง อุ้ย นี่เขาก็มาหากินแล้วก็นก อุ้ยอุ้ยนกเยอะเลย นกไก่ป่านะคะนกไก่ป่า นกไก่ฟ้าโอ้ยพูดผิด ขออภัยนะคะ ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะที่เข้ามา คอมเมนต์ให้นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะ <coughs> ขอ ใส่ถุงมือแป๊บหนึ่งนะคะหนาว หนาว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  ไปไหนแล้ว อุ้ย <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกระเป๋าตังค์ร่วง กระเป๋าเอ่อไอ้บัตรร่วงนะคะขอโทษ <laughs> ไลฟ์สไตล์สรัญญาจริงๆนะ เวียนหัวไหมคะเวียนหัวเนาะ นี่นะคะต้นไม้ก็เริ่มอยากจะออก อ่า แดดออกแล้วแดดออกแล้ว โอ้ย โอ้ยขอโทษนะคะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ว่านกเขา ตื่นหรือยัง <laughs> เดี๋ยวให้ให้ท่านผู้ชม ชมเองนะคะสรัญญามองไม่เห็น เห็นไหม ไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นเนาะ <laughs> เสียงโผงเสียงฟ้า เดี๋ยวต้องมาเก็บ ต้นไม้ใบไม้กิ่งไม้นะคะ น้ำเริ่ม โอ้โหต้องมาเก็บ ไม่งั้นแล้ว ลำบากมากเลยนะคะเนี่ยเก็บ นี่นกไก่ฟ้าเขาก็มาเลาะนี่นะคะแล้วก็ หมาป่าเขาก็ หมาป่าเขาก็มาตรงนี้เดินไปนู่นเข้าป่าไปทางนู้น ตามนกไก่ฟ้าไปทางนี้แหละ <coughs> เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาแอบชมนกกันนะคะนี่หิมะยังไม่หมดนะคะ ฮัลโหลฮัลโหล เมื่อกี้นี้เห็นนก เห็นนกอนุรักษ์ด้วยนะคะเมื่อกี้นี้ อันน่ะได้ยินแต่เสียงตัวอยู่ไหนไม่ทราบ อันนั้นอ๋อ มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ๋อนี่นี่เสียงเขา เสียงนกบูฟิงนะคะ นี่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 ตัวตัวตัว นี่นี่ ลองหาคู่ บูฟิงบูฟิง เขาเพิ่งย้ายมานะคะ นกตัวนี้ อืม หิมะยังอยู่นะคะ หิมะยังอยู่ เมื่อกี้นี้หิมะตก โอ้โห สุดยอดมากนะคะ หนาวเย็น ต้องเอาชุดกันหนาวกลับมาใส่อีกครั้งนะคะ อันนี้สวัสดเมส สวัสดเมสนะคะ นกน้อยเมืองหนาว ไม่หนีไปไหนนะคะตัวนี้ นั่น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  ฮัลโหล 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 อันนี้ อันนี้ นี่นกอะไรเอ่ย อ๋อ มาอยู่เป็นเพื่อนสรัญญาแล้วเหรอคะ ขอบพระคุณนะคะ ทุกกำลังใจเนาะ ถ้างั้นสรัญญาขอลงไลฟ์แค่นี้นะคะ พบกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ Tack så mycket för att ni tittade. Vi ses nästa videoklipp. Thank you everybody. See you next time.